เออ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 โอ้ย เบาๆสิเบาๆสิเพื่อน บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนก่อน เอามาจากไหน มาจากไหน เรียกว่ากลับรถอะไรคะ สวัสดี FC ก่อนสวัสดีครับก่อน มองกล้องก่อนสวัสดีครับก่อน ฮะ ของเยอะไป มีตั้งสอง มีตั้งสาม มีสามตัว ตื่นเต้นไหม มีแม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะ ปิดตาไว้นะ ไหนหันหน้ามาดูสิ ปิดตายัง เอาปิดตาก่อน เออ ปิดแล้วครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ไปดูสิ
เดี๋ยวเริ่มใหม่ เดี๋ยวเริ่มคิดให้แกยายใหม่ไม่งั้นไม่ไหวหรอกโอ้โหไปขึ้นไปลง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เห็นยัง
มันไม่ไหวจริงๆ
ไม่ใช่ อันนั้นถุงผ้าแม่
เดี๋ยวฟังให้ดูก่อนไปกัน
เนี่ย เห็นยัง
นี่เอาตัวนี้เลย8 ฟุตใหญ่หน่อย
แม่ย้อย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 ที่หมุนอยู่ไหน
2 เมตร
พี่ยังไม่มาส่ง
พี่ไม่ส่งให้หนู
จะเข้าห้องน้ำก็
เดี๋ยวโทรถามพี่ก่อนว่ามายัง
นอนก็สะดวกนี่ ขึ้นไป
แม่มา
สงสัยไม่ปลื้ม มองหา มองหาอะไรอ่ะ ไม่ถูกใจหรอเนี่ย
ให้อย่างเปล่า ย้อยย้อยที่หมุน อยู่ให้อย่างเปล่า
ยังไม่มาหวัดดียายยังหวัดดียายยังครับ โอ้ยบ่ได้เอาไปไหว้ดอกข้างหลังนะ เว้ยพี่ยังไม่มาส่ง เพิ่งสั่งเมื่อวานเขาจะมาส่งไวจัง นู่นอีก3 วัน นับไปเลยอีก3 วัน เนี่ย ไม่ถูกใจใช่ไหมไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมเนี่ย ขนมมัน ไหนแกะโชว์ FC จี ไปนู่น ไป
ไม่ได้
หามองถุงอันนี้ก่อนเลย ปกติซื้อของไว้จะไว้นี่ไง
ถ้าบอกไม่เจ็บไม่ได้ ไม่เจ็บไม่ได้
โอ้ย
เบอร์ดี้แบล็คเลสชูการ์ หอม เข้ม อร่อยเค้
เจ๊ชี
Good night, my beautiful baby.
เบาชี โอ้ มาถึงก็การ์ตูนเลยเนาะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวเอาสายไฟโดน
Wear me. I'll find out who's guilty for that.
แม่เจ๊ให้หน่อยสิ
I can hear singing coming out of the bathroom. Whoever you are, you are done for.
เห็นไหม เอวาอยากมาโรงเรียนเลย
อยากมาโรงเรียน
โอ้โห น่ากินจังเลยว่ะ
Not gonna lie, that tickles me in some ways.
You are disgusting.
You are done, TV woman. Oh no, my baby!
ออกไปตอนนี้ก็ยาก รถกำลังเข้ามา
Shower! Wait a minute, I think I have an idea. All right, so I'll connect this acid to the water system. I bet
แบ่งยายแม่ง แม่กินรู้ทำไหม
Shower.
น่ะ
Now let's wait for the result. Great, it worked out perfectly.
อร่อยไหม
Hey, what happened? Who put acid in the water system?
Sorry for you, TV woman. We'll find who's guilty.
แล้วไปรอ
Oh no, my baby is crying. He might be in danger. Oh no, acid burned a hole in the floor under the bathroom. My baby!
ยายกินสิ ของลูกหลานมาฝากไหม ลำไหม
We have to hurry. Don't worry, baby. Daddy's here.
100 กว่าหรืออะไร
100 กว่า ซื้อห้างที่เคยซื้อ 120 ซื้อในตลาด 150
แม่ลองกินดูเนี่ย
โอ้ย
เอาได้ไหม เอาของแม่ พร้อม พร้อมเอาใส่นี่กินเลย มือหนูน้อยๆ อะ จับให้ยายสิ โอเคนะคะ